สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้กระเบนฟิชชิ่งพาทุกท่านมาตกปลาที่บางเสาธงนะครับทริปนี้ก็เป็นทริปซ้ำน้ำสี่นะครับผมเป็นทริปของน้าหนุ่มนะครับน้าหนุ่มนะครับผมบ่อนี้เคยมาแล้วนะครับ ก็มาเก็บตก ซ้ำน้ำสามแล้วนะครับผมก็วันนี้มาซ้ำน้ำสี่นะครับ สภาพบ่อยาวๆนะครับผม สามสิบไร่นะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็มานั่งคู่กับพระเอกของเรานะครับผม ประกบทุ่นซิ่งนะครับผมนี่ แล้วก็มีน้าบอยอยู่ทางนู้นนะครับ พระเอกของเรานะครับอีกคนหนึ่งน้าบอยยักยิ้มนะครับผมนี่ แอบมาซุ่มอยู่ที่คนเดียวนะครับ ดูกระชังเขานะครับผม ทำที่ปกที่คุมไม่เรียบร้อยนะครับผมปลาขึ้นลอยหัวเต็มเลยนะครับ ก็คาดว่าจะบันเทิงนะวันนี้ วันนี้เล่น สองชิ่งยกนะครับชุดปลายสายก็ประมาณนี้นะครับผมลูกหมุนสามทาง อีกทางหนึ่งก็ใส่เบ็ดนะครับผมใส่เบ็ดผมใส่เบ็ดเบอร์สามนะครับเซเว่นเบอร์สามนะครับผมสาย สายฟูโรเบอร์สองนะครับผม สาย main ตัวนี้ผมใส่เบอร์เบอร์สามมานะครับฟูโรเบอร์สามนะครับผมเพราะว่าปลามัน มันจะมีไซโลด้วยนะครับ เผื่อเราหิ้วอะไรนะครับ <coughs> มันจะได้สะดวกนะครับผม ก็มีตะกร้อจิ๋วนะครับผมก็ทำคลิปไปแล้วนะครับวิธีทำนะครับผม รวมถึงวิธีขึ้นสายหน้านะครับ ต่อจากตะกร้อจิ๋วก็มัด ลูกหมุนนะครับ แล้วก็ใส่ตัวเบ็ดนะครับผมใส่ตัวเบ็ดอีกตัวหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับผมคร่าวๆ เดี๋ยวเรามาผสมเหยื่อ รอตกกันเลยนะครับ วันนี้เล่นเหยื่อหอมนะเหยื่อหอม เพื่อความสบายใจนะครับ ใส่ตัวนี้ไปหน่อย ผมใส่ อันนี้ไปหน่อยนะครับผม สารกระตุ้นการกินนะครับเร่งปลาลมผงนะครับผม ก็ใส่ไปสักแค่นี้นะครับปรุงมือนะครับผม เผื่ออะไรมันจะดีขึ้นนะครับ ใส่ไปเลย หอมครับหอม หอมหวนชวนกินมากครับ ใส่กากมะพร้าวไปหน่อยนะครับ มันแตกตัวครับผม หนึ่งกำมือครับ ปลา ผสมน้ำบ่อนะครับ ตีแบบฝุ่นๆหน่อยนะครับผม ผมจะตีแบบฝุ่นๆก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เอาแบบฝุ่นๆก่อนนะครับผมพอปั้นเหยื่อได้นะครับ วันนี้จะใช้ กุ้งเป็น เป็นเหยื่อเกี่ยวนะครับ ก็เริ่มแล้วนะครับผม
อ่อยก่อนสองสามไม้
เริ่มตกผมตีอ่อยไปสี่ไม้นะครับผม จากนั้นก็ใส่เหยื่อตกกันเลยนะครับ
ก็เกี่ยวเหยียบจริง เตรียมสองชิ่งยก
ทำไปงั้นแล้ว หัวบ่อวัดปลาขึ้นดีหน่อย หัวบ่อ
เออหลุดบ่อย
มันเล็กไปไงนะบอย เล็กไปหรอ
ออกกันมั้งเนี่ย จบ
อืม
ออกแล้วเหรอ
ใช่
ไอ้มีไข่ไว้ขาดไว้ เฮ้ยเร็ว
อยู่ใกล้ป่า โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ อุ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ครับ โคตรใหญ่เลย อุ้ยใหญ่ปะ อุ้ย ยกไม่ได้นะไซส์เนี่ย ใหญ่ครับ ไซส์โลครับผม มันหมานครับ ต้องแบบนี้ ใกล้เลย เสียงหลุนหายตัวใหญ่ปะ ยกไม่ได้ครับตัวใหญ่ครับ เสียวหลุด ปลาอยู่ใกล้ปะ สวยเลยครับ ปลาอยู่ใกล้ครับ ปลาสาย โอ้หนักหน่วงหนักหน่วงปลาโดนแล้ว
เฮ้ยคนละตัว กบกบ กบของผมก็มี
เอาไป กินตูดครับ อืม เบนสอง ตัวนี้ยกได้ สวยงามครับ
โอ้ใส่กันมั่ว
สวยครับตัวนี้ หมอได้ไซส์ หมอได้ไซส์ เออสวย อ่าสวยครับ
อยู่ที่เก่านะ
อืม
เห็นสี่ห้าลังแล้วก็เหล้านอกเหล้าอะไรเต็มไม่หมดเลยหาย
ใหญ่ใหญ่ปลาใหญ่ ยก สวยครับ ไปกินละ ไปกินละ
ฮัลโหล
โอ้ยโดนเกี่ยว
อ่า
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวนี่เกี่ยว อ่า
กลับมาแล้ว อ่าอ่า
มา
ใกล้ๆใหญ่นี่หว่า เขาหลอกเราบอกอย่าไกลๆปลาใหญ่
<laughs> โบอีกแล้วครับ สวยครับ โบเหรอ เจ๋ว ว่าแล้วว่าแล้ว มาแล้ว ตักก่อนตักก่อนเดี๋ยวขาด สวยครับ สวย มาครับ ยกได้ครับตัวนี้ เกี่ยวตัวนะครับ หกขีดครับ ลงไปเอาน้ำมันได้ตัวครับ สวยครับ ยกเลย โอ้เต็มปาก สวยครับผม ต้องตักครับตัวนี้ เดี๋ยวหลุด เออ โอ้ย ดึงขนาดนั้น ดึงขนาดนั้น
โอ้ โอ้
เต็มปากครับ
อะไรตะคุบ
ไหลตะคุบเลยอ่ะ
นี่หัวขมับ เอ้าเราได้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ โอ้โหช็อกเลย
ช็อกซีนีมา โคตรช็อกอ่ะ
ถ่ายรูปโบโบเลยครับ
โอ้โทฟี่เลยครับวันนี้ สุดยอด โทฟี่ โดนสักทีเถอะ สวยครับตัวเนี้ย ใหญ่เลย ห้าขีดครับตัวนี้ ต้องรอจังหวะ สวยครับ สวยอีกแล้วครับ โอ้ย มาดูปลานะบอยนะนะบอยได้เยอะครับวันนี้ น่าจะสี่สิบนู่นละมั้ง สี่สิบห้าสิบอะ
นิ่งน้อย
ผล ผลงานประกบนะครับผมนะครับ อันนี้ผลงานของผมนะครับผมก็น่าจะได้อยู่ประมาณสัก ยี่สิบโลกว่านะครับ วันนี้ถึงเวลากลับก่อนนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมฝากทุกท่านนะครับผมที่ชื่นชอบคลิปการตกปลากดติดตามช่องให้ด้วยนะครับวันนี้กระเบนฟิชชิ่งขอกราบลาทุกท่านไปก่อนโชคดีมีความสุขทุกท่านเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ